เขาใส่ประตูไม่เป็นใส่บานพับไม่เป็นนั่นแหละ นะครับเนอะมันก่อขึ้นมาได้ตั้งวงโขบได้นะครับเห็นไหมเออแล้วก็มันมันก็มีความรู้อยู่แค่นั้นนะครับเอาไปเอามาเดี๋ยวมันก็ทุบอีกนะครับนะทุบแล้วก็ทำใหม่นะครับคดีนี้นะครับยังไงจำเลยสองคนก็รอดนะนะครับก็รอดนะครับสู้ให้เสียเวลานะครับนะยังไงนะครับก็ไม่รอดนะครับก็ไม่รอดนะครับตกไม่นะครับนะนะครับวาสนาพิวาสนาตกไม่นะครับนะเออนะครับเดี๋ยวก็โดนเสยหรอกนะครับนะ <laughs> ก็รอดนะครับเออนะครับอืมซึ่งนะครับคำเออนะครับมันขัดกันนะครับนะอันนี้ยังไงจำเลยสองคนนะครับอืมอ่าก็รอดนะครับสู้ให้เสียเวลาซึ่งมันก็ขัดกันเป็นคำถามที่ขัดกันนะครับเป็นเป็นอ่าเป็นเขาเรียกว่าเอ่อเป็นอ่าไม่ไม่ใช่คำถามนะครับเป็นคำบรรยายนะครับเป็นคำบรรยายที่ขัดกันนะครับเป็นคำบรรยายที่ขัดกันเหมือนจำเลยกับทนายอ่ะนะครับเหมือนจำเลยกับทนายนะครับไม่รอดค่ะนั่นแหละนะครับเหมือนจำเลยกับทนายอ่ะนะครับไปเปรียบเทียบกับนะครับคำพูดของนะครับนะครับพี่วาสนาเราได้เลย นะครับเปรียบเทียบกันได้เลยนะครับอืมนะครับเอ่อยังคดียังไงคดีนี้นะครับจำเลยก็รอดนะครับนะสู้ไปก็เหนื่อยเห็นไหมล่ะนั่นแหละเออเห็นไหมล่ะ เอฟ ซี ของจำเลยก็คงจะคิดแบบนี้นะครับนะนะมันพ่อมันขัดกันนะนะครับมันขัดกันนะครับนะมันตกคำว่าไม่รอดนะครับมานะครับมันตกคำว่าไม่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเหมือนกับคดีนี่กับจำเลยนะครับเป็นเนี่ยจำเลยกับทนายทนายบอกว่านะครับน้องเนี่ย
อัน น้องเนี่ยเด็กน้องยังพูดเนี่ยก็เดินตามหมาไปนี่นะเออเนี่ยก็จำเลยเห็นนะตูดแป๊บแป๊บ แป๊บนะเนี่ยก็เห็นน้องยังพูดเดินตามหมาไปนะกับจำเลยนะก็ให้กันว่าอย่างนั้นนะ ตอนนี้ทนายถามนะนี่ก็ตอนนี้ทนายถามอืมนี่ก็อืม ก็เนี่ยเดินตามหมาไปนะครับน่าจะนี่เนี่ยก็ขึ้นไปเขาไปกับหมานี่
เนี่ยนะครับนะเออนะครับไม่รู้นะครับว่าสองสามวันก่อนเนี่ยจำเลยบอกว่าน้าแตนนะครับเป็นคนวางแผนนะครับเห็นไหมนะครับเออนะครับซึ่งมันขัดกันเนี่ย นะครับนะสรุปแล้วนะก็จะให้น้องเดินตามหมาหรือจะให้น้าแตอุ้ม นะครับเอาง่ายๆนะครับนะเออนะครับเดี๋ยวถ้าเดี๋ยวถ้าอัยการเขาถามทนายโจทก์เขาถามนะครับสรุปแล้วจะเอายังไงนี่นะครับนะนะครับเออนะครับ จะให้เดินตามหมานะครับหรือว่าจะให้น้าแตอุ้มนะครับจำเลยบอกมาสินะครับนะเออนะครับซึ่งมันทำไมมันไม่เข้าใจกันเป็นทนายนะครับแต่คนละเรื่อง นะครับนะมันต้องสอดคล้องกันสินะครับมันต้องสอดคล้องกันนะครับถ้าเป็นสสฝ่ายรัฐบาลนะครับโดนไล่ออกไปแล้วนะนี่นะครับนะนั่นก็แสดงว่าจำเลยกับทนายนะครับแอบมาฟังลุงมงคลชัวร์ๆนะครับจริงๆนะครับสมัยเมื่อก่อนนะครับลุงมงคลก็นะครับคุยว่าเรื่องนะครับเอ่อถ้าว่านะครับเอ่อไปสู้คดีเรื่องน้องนะครับเดินตามหมาไปนะครับนะน้องเดินตามหมาไปนะครับหรือว่าน้องหลงหายไปเองเนี่ยนะครับเออนะครับครอบครัวของตาชาญอยู่ครบ นะครับนะ อยู่ครบนะครับเนื้อน้องนะครับน้องเดินนะครับหลงนะครับนะ น้าเดินนะครับไม่กี่ก้าวนะครับก็ปวดหลังแล้วนะครับว่าอ่า ฮิวนะครับ <coughs> นี่แหละครับลุงมงคลหนึ่งมันขัดกันนะครับนะแล้วนะครับยังถ้าขืนสู้อย่างนี้นะนะครับเออมันมันไม่สู้ไม่ได้อะนะไม่สู้ในรูปแบบนะครับหมาปลาส้มมันไม่ได้มันอายเขามันพูดไปแล้วนะครับนาฬิกานะครับไม่มีเข็มก็เอาส่งศาลไปแล้วนะครับนะศาลก็ยังงงนะครับนะไอ้ห่านะครับนาฬิกาหาเหี่ยวอะไรไม่มีเข็มนะครับว่า ฮิวนะครับนะนาฬิกาไม่มีเข็มนะครับนะ อืมนะครับชาวบ้านเขาเรียกว่านาฬิกาดิจิตอลนะนะครับทนายนะครับนาฬิกาดิจิตอลนาฬิกาตัวเลขนะครับนะนะครับโอ้โหนะครับพูดเสียนะครับนะโอ้จนชาวบ้านเขามานั่งคิดนะครับ นะครับตายหานาฬิกามันไม่มีเข็มพ่อมึงนะครับนะนาฬิกานะครับเข็มไม่มีแล้วมันรู้ได้ยังไงนะครับว่านะครับเก้าโมงยี่สิบสองนาทีวันนะครับเออนะครับชาวบ้านนะครับเห็นไหมขนาดชาวไร่ชาวนาชาวสวนเขายังรู้เลย นะครับนะนะครับหรือว่านะครับนะ หรือว่านะครับทีมกฎหมายเขานะครับที่ว่าพูดนาฬิกาไม่มีเข็มนั่นก็หมายความว่าจำเลยไม่รู้เวลาของตัวเองใช่ไหม นะครับนะนะครับจำเลยไม่รู้เวลาของตัวเองใช่ไหมล่ะนะครับเข้ามาได้อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตาม ช่องลุงมงคลด้วยนะครับนะ